โรงเรียนบ้านหวาย หวายวิทยานุกูล ภายใต้การบริหารงานโดย นายราอีส สงวนรัตน์ มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น สิบเจ็ด คน ผลการดำเนินงานของโรงเรียนในปีการศึกษาที่ผ่านมา การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ เป็นตัวแทนไปแข่งในระดับชาติจำนวน หก รายการ ได้แก่ การแข่งขันอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ ป สี่ถึงหก การแข่งขันอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ ม หนึ่งถึงสาม การแข่งขันพูดภาษาอังกฤษ Impromptu Speech ป สี่ถึงหก การแข่งขันแกะสลักผลไม้ ม หนึ่งถึงสาม การแข่งขันแอโรบิก ม หนึ่งถึงสาม การแข่งขันเต้นหางเครื่องประกอบเพลง ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ป หนึ่งถึงหก และยังมีรางวัลระดับเหรียญทอง สิบห้า รายการ ระดับเหรียญเงิน สาม รายการ และระดับเหรียญทองแดง สอง รายการ การสอบแข่งขันความเป็นเลิศทางวิชาการ นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศชั้น ป หก ชนะเลิศชั้น ม สาม และรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ชั้น ป สาม การแข่งขันความเป็นเลิศทางวิชาการ เอ็น ดับเบิลยู เค Award ครั้งที่หนึ่ง ณ โรงเรียนหนองว่านาคำพัฒนา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ระดับประถมศึกษา และชมเชยอันดับที่หนึ่ง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม การแข่งขันทักษะทางคณิตศาสตร์ เซพีแมท ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด การทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก สอบได้ หนึ่งร้อย คะแนนเต็มในกลุ่มสาระวิชาคณิตศาสตร์ คะแนนเฉลี่ยชั้นประถมศึกษาปีที่หก ระดับโรงเรียนสูงกว่าระดับประเทศทั้ง สี่ กลุ่มสาระวิชา คะแนนเฉลี่ยชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ระดับโรงเรียนสูงกว่าระดับประเทศ สอง กลุ่มสาระวิชา ได้แก่ ภาษาไทยและคณิตศาสตร์ การแข่งขันกีฬากรีฑาเสลภูมิ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ฟุตบอลชาย สิบห้า ปี รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ฟุตซอลชาย สิบห้า ปี รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง วอลเลย์บอลหญิง สิบห้า ปี และรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ปิงปองคู่หญิง สิบห้า ปี มอบทุนการศึกษาจากการสนับสนุนของบุคคล องค์กร และหน่วยงานต่างๆ จำนวนทั้งสิ้น สองร้อยห้า ทุน ได้แก่ ทุนมูลนิธิสายทาน สิบ ทุน ทุนกสศ เจ็ดสิบแปด ทุน ทุนปัจจัยพื้นฐาน แปดสิบแปด ทุน ทุนเรียนดีโดยนายแพทย์วิทยวัฒน์ ธมโยธา สิบ ทุน ทุนการศึกษาโดยคุณโกเมน สิบ ทุน ทุนการศึกษาโดยคุณครูเยาวลักษณ์ สี่ ทุน ทุนการศึกษาโดยคุณครูกนิษฐา หนึ่ง ทุน ทุนมูลนิธิสตรี หนึ่ง ทุน ทุนประเทศญี่ปุ่น หนึ่ง ทุน และทุนยุวพัฒน์สายอาชีพ สอง ทุน โครงการส่งเสริมทักษะอาชีพ ทำโรงเรือนเพาะเห็ดนางฟ้าให้กับนักเรียน บริการตัดผมให้กับนักเรียนชาย เป็นโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียน โดยนักเรียนมีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียน และมีบทบาทในการทำกิจกรรมเพื่อตนเองและชุมชน ร่วมกิจกรรมหรืองานประเพณีต่างๆภายในหมู่บ้าน ครูและบุคลากรพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านกระบวนการจัดการเรียนรู้อันส่งผลต่อผู้เรียนอยู่เสมอ และทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่โรงเรียนได้ดำเนินการมาตลอดปีการศึกษาที่ผ่านมา และยังมีอีกมากมายหลายกิจกรรมที่ไม่ได้นำเสนอในวีดิทัศน์นี้ โรงเรียนจะยังคงมุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้เต็มตามศักยภาพต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังค่ะ